เผยสเปค Xiaomi Mi 10T และ Mi 10T Pro ก่อนทำตลาดที่ไทย ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้จอมีค่า refresh rate 144 Hz พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ เผยสเปค Xiaomi Mi 10T และ Mi 10T Pro ก่อนทำตลาดที่ไทย ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้จอมีค่า refresh rate 144 Hz พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์ เรียกว่าเป็นตระกูล Smartphone ที่หลายคนรอคอย และจะเปิดตัวในเดือนนี้ด้วยนั่นก็คือ Smartphone ตระกูล Xiaomi Mi 10T Series ที่เป็นว่าที่ Smartphone รุ่นต่อยอดมาจาก Mi 10 ครับ โดย Smartphone รุ่นนี้จะเข้ามาทำตลาดที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีโปสเตอร์ภาษาไทย ถูกติดตั้งไว้ที่ร้าน Mi Store ครับ และล่าสุดครับก็ได้มีสเปคของ Mi 10T และ Mi 10T Pro ถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้มาจากซัตฮันซูแหล่งข่าวเว็บไซต์ Slash League ที่ได้เผยถึงสเปคของ Smartphone รุ่น Mi 10T และ Mi 10T Pro ออกมานั่นเองครับ โดย Smartphone ทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว พร้อมค่า refresh rate ระดับ 144 Hz ให้แรมมาที่8 GB และแบตจุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ความละเอียดของกล้องถ่ายภาพครับ โดยในรุ่น Mi 10T Pro จะได้ใช้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลครับ เอาละครับ เรามาดูสเปคของ Smartphone ทั้ง 2 รุ่นนี้ที่เผยมาอย่างไม่เป็นทางการกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่รุ่น Xiaomi Mi 10T นะครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตราส่วนในการแสดงผลแบบ 20:9 พร้อมค่า refresh rate ระดับ 144 Hz กระจกด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบ Gorilla Glass 5 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 865 ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ที่ขนาด8 GB ส่วน ROM เป็นแบบ UFS 3.1 ให้มาที่ 118 GB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G มี Wi-Fi Dual Band มีลำโพงคู่พร้อมระบบเสียง Hi-Res มีระบบ GPS แบบคู่ Dual Frequency ไม่มีช่องหูฟังมาให้นะครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยครับ ส่วนสเปคอย่างไม่เป็นทางการของ Smartphone รุ่น Xiaomi Mi 10T Pro มีตามนี้ครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตราส่วนในการแสดงผลแบบ 20:9 พร้อมค่า refresh rate ระดับ 144 Hz มีกระจกด้านหน้าและด้านหลังแบบ Gorilla Glass 5 ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 865 ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ที่ขนาด8 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ OIS กล้อง ultra wide ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 20 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G มี Wi-Fi Dual Band มีลำโพงคู่พร้อมระบบเสียง Hi-Res มีระบบ GPS แบบคู่ครับ Dual Frequency ไม่มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้นะครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยครับ โดย Smartphone รุ่น Xiaomi Mi 10T และ Mi 10T Pro มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 กันยายนนี้ครับ เอาละครับ เราคงต้องรอดูกันต่อละครับว่าจะมีสเปคอะไรเด็ดๆ เผยออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ